นอกจากฉางอานหรือซีอานแล้ว ในหน้าประวัติศาสตร์ของจีนโบราณนั้น ยังมีเมืองอีกเมืองหนึ่งที่มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าเมืองฉางอานเลย เพียงแต่อาจจะถูกรัศมีจากฉางอานกลบไปหมดจนไม่ได้รับการพูดถึงเท่าฉางอาน ซึ่งเมืองที่ว่านี้ก็คือลั่วหยาง หรือที่บ้านเราอาจจะรู้จักกันในชื่อลกเอียง อันเป็นสำเนียงจีนฮกเกี้ยนนั่นเองครับ สำหรับลั่วหยางนั้น เมืองแห่งนี้เคยเป็นราชธานีของจีนมาหลายสมัยหลายร้อยปี และเป็นเมืองหลวงจำเป็นของจีนยามที่ฉางอานเกิดเพศภัย สำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับลั่วหยาง ซึ่งผมจะขอเรียกว่าเป็นเมืองพระรองแห่งประวัติศาสตร์จีน ทำไมผมถึงเรียกแบบนี้ เรามาฟังต่อในเรื่องราวของเมืองลั่วหยางกันครับ สำหรับเมืองลั่วหยางนั้นตั้งอยู่ในบริเวณที่ราบที่รู้จักกันในชื่อว่าที่ราบจงหยวน ซึ่งเป็นอาณาบริเวณที่ราบขนาดใหญ่ในพื้นที่ภาคกลางของจีน ในบริเวณของมณฑลเหอหนานในปัจจุบัน โดยเมืองลั่วหยางนั้นตั้งอยู่ในบริเวณที่ลุ่มที่มีแม่น้ำสายสำคัญสองสายไหลผ่าน สายแรกคือแม่น้ำเหลืองหรือว่าแม่น้ำฮวงเหอ และสายที่สองก็คือแม่น้ำลั่วที่ไหลผ่านกลางเมือง ซึ่งแม่น้ำลั่วที่ไหลผ่านเมืองนี้ก็เป็นที่มาของชื่อเมืองลั่วหยางนั่นเองครับ ซึ่งก็เช่นเดียวกับเมืองฉางอาน โดยว่าพื้นที่บริเวณที่ราบใจกลางประเทศ หรือบริเวณที่ลุ่มแม่น้ำเหลืองนั้น เป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างสังคมของชาวจีน ดังนั้นแล้ว เมืองลั่วหยางจึงมีพัฒนาการการเกิดขึ้นและรวมตัวของชุมชนในเวลาที่ไล่เลี่ยกันกับฉางอาน โดยลั่วหยางถือได้ว่าเป็นเมืองหลักของราชวงศ์เซี่ยและราชวงศ์ซาง อันเป็นราชวงศ์แรกและราชวงศ์ที่สองของจีน ก่อนที่จะมีการเคลื่อนย้ายไปมาในหมู่ชุมชนที่มีอำนาจมากกว่า ดังจะเห็นได้ว่าตอนสมัยราชวงศ์โจว ศูนย์กลางอำนาจก็เคลื่อนย้ายไปอยู่ที่ฉางอานแล้ว อย่างไรก็ตามครับ ลั่วหยางก็ไม่ได้เสื่อมความสำคัญลง และยังคงเป็นเมืองที่มีความเหมาะสมด้านชัยภูมิและยุทธภูมิ ต่อการตั้งเป็นราชธานีแห่งหนึ่งอยู่ ดังที่จะได้เห็นได้จากการเลือกเมืองนี้เป็นราชธานียามคับขันของราชสำนักจีน อย่างเช่นตอนที่ราชวงศ์โจวเกิดกบฏภายใน ก็มีการย้ายราชธานีมาที่ลั่วหยาง และตอนราชวงศ์ฮั่นเองก็เช่นกันครับ ตั้งแต่ช่วงต้นที่หลิวปัง หรือจักรพรรดิฮั่นเกาจู รวบอำนาจเอาไว้ได้สำเร็จ ก็มีแผนที่จะไปตั้งเมืองหลวงที่ลั่วหยาง เพียงแต่ว่าได้รับเสียงทัดทานจากบรรดาข้าราชสำนักว่าควรจะอยู่ในบริเวณเมืองหลวงเดิมของรัฐฉิน เพื่อที่จะคุมขุนนางและขุนศึกที่ยังมีอำนาจในพื้นที่เอาไว้ก่อน และในตอนที่เกิดกบฏหวังหมั่งในช่วงกลางราชวงศ์ เมืองลั่วหยางก็เป็นฐานอำนาจของกลุ่มตระกูลหลิว ที่ต้องการรื้อฟื้นพระราชอำนาจ และต่อมาก็มีการย้ายเมืองราชธานีมาสู่ลั่วหยาง กลายเป็นช่วงราชวงศ์ฮั่นตะวันออกนั่นเองครับ ซึ่งนอกจากราชวงศ์ฮั่นแล้ว ลั่วหยางยังเป็นฐานอำนาจของหลายกลุ่มขุนศึก ไม่ว่าจะเป็นตระกูลโจที่สมัยการปกครองของโจผี ก็มีการตั้งเมืองหลวงที่นี่ ต่อมาก็เป็นราชวงศ์จิ้น และราชวงศ์เว่ยเหนือ รวมทั้งในสมัยของราชวงศ์ถังเอง เมืองแห่งนี้ก็อยู่ในสภาพของเมืองคู่อำนาจกันกับฉางอาน และเคยเป็นที่ว่าราชการการเมืองในสมัยของจักรพรรดินีบูเช็กเทียนอีกด้วย จากทั้งหมดที่กล่าวมาจะเห็นได้ว่าในฐานะเมืองที่เป็นศูนย์กลางการปกครองแล้ว เมืองลั่วหยางนั้นก็ไม่ได้มีฐานะหรือความสำคัญน้อยไปกว่าฉางอานเลย ยิ่งในสมัยราชวงศ์ถัง เราก็จะเห็นด้วยซ้ำถึงสถานะของเมืองคู่อำนาจที่มีขนาด ประชากร และสถานะการค้าที่ทัดเทียมกัน แต่ทว่าตัวของเมืองลั่วหยางเองก็ไม่ใช่ตัวเลือกแรกของคนจีนในการตั้งเป็นเมืองหลวง ปัจจัยสำคัญที่ทำให้พื้นที่แห่งนี้ไม่เหมาะกับการเป็นราชธานีของจีน อยู่ที่สภาพภูมิประเทศของตัวเมืองเอง นั่นก็คือตัวเมืองลั่วหยางนั้นตั้งอยู่ในบริเวณขั้นกลางระหว่างแม่น้ำสายสำคัญสองสาย คือแม่น้ำเหลืองและแม่น้ำลั่ว นอกจากนี้พื้นที่ตรงนี้ยังมีแม่น้ำอีกสายหนึ่งก็คือแม่น้ำอี้ รวมแล้วทำให้ลั่วหยางเป็นเมืองที่มีแม่น้ำสามสาย ซึ่งผลกระทบสำคัญก็คือ มหาอุทกภัยที่จะเกิดขึ้นเป็นประจำในฤดูน้ำหลาก ปัญหาน้ำท่วมนี้ส่งผลใหญ่มากต่อการคมนาคมหรือการเคลื่อนไหวทางเศรษฐกิจของเมือง ซึ่งนับเป็นปัญหาทางความมั่นคงแห่งหนึ่งของเมืองเลยทีเดียว อีกอย่างหนึ่งเมื่อเทียบกับฉางอานแล้ว เมืองฉางอานสามารถคุมเส้นทางทางการค้าอย่างเส้นทางสายไหมได้มากกว่า ด้วยทั้งอยู่ทางทิศตะวันตกและมีเส้นทางทางบกผ่านหุบเขาและทางน้ำในการคุมหัวเมืองและกลุ่มอนารยชนได้ดีกว่า ทั้งหมดนี้เป็นผลทำให้คนจีนเลือกตั้งทำเลที่ฉางอานมากกว่าลั่วหยางนั่นเองครับ แต่ถึงแบบนั้นลั่วหยางก็ยังมีมรดกที่สำคัญอยู่ นั่นก็คือความรุ่งเรืองของศาสนา โดยเฉพาะศาสนาพุทธในดินแดนจีน โดยศาสนาพุทธได้เข้ามาในดินแดนจีนครั้งแรกในช่วงสมัยของราชวงศ์ฮั่นตะวันออก ในสมัยของจักรพรรดิฮั่นหมิงตี้ โดยวัดแรกของศาสนาพุทธเท่าที่มีการบันทึกได้ก็คือ วัดม้าขาวที่อยู่ทางทิศตะวันออกของเมือง อันเป็นพื้นที่ของฮั่นลั่วหยาง วัดม้าขาวนี้เป็นตัวบ่งบอกถึงความเจริญของศาสนาพุทธภายในเมือง และหลังจากนั้นลั่วหยางก็เป็นเมืองที่มีความโดดเด่นทางด้านศาสนาและวัฒนธรรม ในสมัยราชวงศ์เว่ยเหนือครับ จักรพรรดิเว่ยเซี่ยวเหวินได้มีคำสั่งในการสลักหินที่ภูเขาหลงเหมินให้เป็นรูปพระโพธิสัตว์และอัครสาวกในศาสนาพุทธ แปรเปลี่ยนผาหลงเหมินให้กลายเป็นศาสนสถานสำคัญของเมือง แสดงถึงความเลื่อมใสของกลุ่มชาวจีนและกลุ่มชนกลุ่มน้อยต่างๆของจีนในพระพุทธศาสนา ซึ่งถ้ำหลงเหมินแห่งนี้เองได้มีการแกะสลักแบ่งเป็นโซนหลายสิบโซน มีพระพุทธรูปแกะสลักจากหินผานับหมื่นองค์ อันใช้เวลาแกะสลักยาวนานตั้งแต่สมัยของจักรพรรดิเว่ยเซี่ยวเหวินไปจนถึงสมัยราชวงศ์ถัง หนึ่งในไฮไลท์สำคัญของผาแห่งนี้ก็คือ รูปแกะสลักพระไวโรจนะพระโพธิสัตว์พระองค์ใหญ่ อันเป็นพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งตามคติมหายาน ซึ่งแกะสลักสร้างในสมัยของจักรพรรดินีบูเช็กเทียน โดยใบหน้าของพระโพธิสัตว์พระองค์นี้คาดว่าถอดแบบมาจากพระนางบูเช็กเทียน ซึ่งสะท้อนถึงการใช้อิทธิพลของศาสนาพุทธในการสร้างความชอบธรรมต่อบัลลังก์ของตัวจักรพรรดินีบูเช็กเทียนเอง นอกจากนี้ในสมัยของนาง ลั่วหยางถือได้ว่าเป็นเมืองหลวงของจีน และมีการเปลี่ยนชื่อเมืองใหม่ว่าเฉิงตู อันมีความหมายว่านครแห่งเทพเจ้า ทั้งนี้เพื่อเป็นการสอดคล้องกับสถานะอำนาจของตัวนางนั่นเองครับ ทีนี้เรามาดูการขยายตัวของเมืองกันบ้าง หากเรามองแผนที่เมืองในปัจจุบัน บริเวณของตัวเมืองนั้นเป็นเมืองใหม่ ซึ่งจุดเริ่มต้นของการตั้งรกรากดินแดนของที่นี่ในช่วงสมัยราชวงศ์เซี่ย ราชวงศ์ซาง และราชวงศ์ฮั่น ไม่ได้อยู่ในพื้นที่เมืองในปัจจุบัน แต่จะอยู่ในบริเวณทางฝั่งตะวันออกของเมือง ตรงที่ตั้งของวัดม้าขาว บริเวณนั้นคือบริเวณที่ตั้งของฮั่นลั่วหยาง ต่อมาในสมัยเว่ยเหนือ สุย และถัง มีการขยายเมืองออกไปให้ใหญ่กว่าเดิม ในบริเวณนี้ครอบคลุมสองฝั่งแม่น้ำลั่ว ทำให้เมืองลั่วหยางนั้น ถือได้ว่าเป็นเมืองอกแตกตามภาษาบ้านเรา ซึ่งเมืองลั่วหยางในสมัยนี้สร้างตามคติเดียวกับเมืองฉางอาน คือมีการแบ่งออกเป็นบล็อกๆ โดยมีแกนกลางเป็นถนนใหญ่สัมพันธ์กับราชสำนัก แต่ที่ลั่วหยางจะพิเศษกว่าหน่อยตรงที่ว่า แกนกลางของเมืองนั้นจะมีความสัมพันธ์และเชื่อมตรงไปที่ผาหลงเหมิน อันเป็นศาสนสถานสำคัญด้วย สิ่งนี้สะท้อนถึงการวางฮวงจุ้ยของเมือง โดยยึดให้ผาหลงเหมินเป็นเหมือนเครื่องรางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในการคุ้มภัยและป้องกันเมืองจากสิ่งชั่วร้ายนั่นเอง หลังจากราชวงศ์ถังล่มสลาย เช่นเดียวกับฉางอานครับ พื้นที่เมืองเสื่อมบทบาทความสำคัญลงอย่างรวดเร็ว ด้วยว่าพื้นที่แถบนี้ตกเป็นเมืองของกลุ่มอนารยชน และความเปลี่ยนแปลงของบริบทการค้าของจีนที่เน้นการเดินเรือข้ามสมุทรมากขึ้น ทำให้ลั่วหยางถูกปล่อยร้าง กว่าจะมีการบูรณะสร้างเมืองใหม่ก็ปาเข้าไปในช่วงสมัยราชวงศ์หมิงและราชวงศ์ชิง ซึ่งพื้นที่เมืองใหม่นี้ตั้งอยู่ในบริเวณตะวันออกของเขตเมืองเดิม ซึ่งก็เช่นเดียวกับฉางอานครับ เมืองใหม่ที่สร้างขึ้นมานี้ไม่ได้มีความยิ่งใหญ่เหมือนเดิม ผู้คนที่มาอาศัยอยู่ก็ไม่ได้มีความหนาแน่นกว่าแต่ก่อน กลายเป็นเมืองหน้าด่านหรือชนบทของจีนไปแทน ต่อมาในช่วงสงครามจีนญี่ปุ่นครั้งที่สอง ลั่วหยางมีบทบาทสำคัญอีกครั้งในฐานะเมืองหน้าด่านในการต่อสู้กับกองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่น ในช่วงนี้สิ่งปลูกสร้างต่างๆได้ถูกรื้อเพื่อสร้างเป็นแนวป้องกันการต่อสู้กับญี่ปุ่น ไม่ก็ถูกทำลายไปจากสงคราม ซึ่งต่อจากสงครามกับญี่ปุ่น ลั่วหยางก็เผชิญกับภัยสงครามกลางเมืองต่อเนื่องในทันที เรียกได้ว่าเมืองค่อนข้างที่จะได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากในช่วงสงครามเลยครับ ซึ่งพอหลังจากสงครามจบลงและจีนกลายเป็นรัฐคอมมิวนิสต์ เมืองก็มีการฟื้นฟูและบูรณะมาเรื่อยๆ อย่างไรก็ตามนะครับ ลั่วหยางไม่ใช่เมืองหลักของมณฑลเหอหนาน เพราะเมืองหลักของที่นี่ก็คือเจิ้งโจวที่อยู่ห่างออกไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ สำหรับลั่วหยางแล้ว เมืองแห่งนี้มีบทบาทที่โดดเด่นทางด้านการท่องเที่ยว โดยเป็นที่ที่มีที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์มากมาย ทั้งผาหลงเหมิน เขตเมืองเก่ายุคราชวงศ์ชิง รวมถึงวัดเส้าหลิน ทั้งนี้ตัวเมืองเองก็มีขนาดการขยายตัวของเมืองที่ค่อนข้างต่ำ และไม่ได้เป็นฐานทางเศรษฐกิจของมณฑลเท่าไหร่นัก และนี่แหละครับคือสาเหตุที่ผมบอกว่าลั่วหยางคือเมืองพระรองในหน้าประวัติศาสตร์จีน ไม่ว่าจะยุคโบราณหรือยุคสมัยใหม่ เมืองแห่งนี้ก็ไม่ใช่เมืองที่มีบทบาทนำประจำภูมิภาค เป็นเมืองรองที่คอยสนับสนุนเมืองใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นฉางอานเดิม หรือเจิ้งโจวในปัจจุบันก็ตาม ทั้งหมดนี้แหละครับคือเรื่องราวของเมืองลั่วหยาง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวของเมืองอะไร อย่าลืมมาติดตามดูกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็คงต้องขอตัวก่อน สวัสดีครับ